ส่วนที่พรรคเพื่อไทยในวันนี้นะคะหนึ่งคนที่ตอบคำถามเรื่องของการดำเนินการจากนี้ไปนะคะหนึ่งคนนั้นก็คือนายวิชาญมีนชัยนันท์สสกทมของพรรคเพื่อไทยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงเย็นนายวิชาญก็ได้ออกมาแก้ความผิดพลาดที่ปรากฏออกมาจากสื่อมวลชนนะคะว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเตรียมที่จะยื่นถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ6คนในคดียุบพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้โดยนายวิชาญระบุว่าในการให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องการถอดถอนสสของพรรคเพื่อไทย6คนที่ไปร่วมลงชื่อเป็นกรรมาธิการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ ในช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะนายวิชาญมีนชัยนันท์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางรายการวิทยุระบุว่าการพิจารณายื่นเรื่องถอดถอนนั้นเป็นการดำเนินการกับสสของพรรคเพื่อไทย6คนกรณีการตั้งกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้นะคะไม่ใช่เรื่องของการที่ต้องการยื่นถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ6คนค่ะ ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยบอกว่าพรุ่งนี้จะประชุมเพื่อจะกำหนดท่าทีทั้งกรณีเงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง29 ล้านบาทรวมไปจนถึงเงินบริจาค258 ล้านบาทด้วยโดยนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกของพรรคเพื่อไทยบอกว่าแม้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะสิ้นสุดไปแล้วแต่ก็สร้างความสงสัยให้กับประชาชนและเชื่อว่าไม่ได้เอื้อให้ประเทศไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์แต่กลับทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่ยังรู้สึกถึงความเป็นสองมาตรฐาน อย่างไรก็ตามพรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องให้ประชาชนที่ไม่พอใจอยู่ในความสงบงดดำเนินการที่จะนำไปเป็นการสร้างเงื่อนไขให้เกิดการปราบปรามหรือว่าการรัฐประหารด้านนายจตุรนต์ฉายแสงอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยบอกว่าการวินิจฉัยไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย แต่ขอตั้งข้อสังเกตว่าการวินิจฉัยในครั้งนี้ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงและไม่สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึง2มาตรฐานอย่างชัดเจนพร้อมระบุได้ว่าการที่ถูกยกคำร้องไม่ควรโทษว่าเป็นความผิดของกกต.เพราะเห็นว่ากกต.จะต้องออกมาชี้แจงในข้อกฎหมายให้เกิดความชัดเจน นายจตุรนต์ยังระบุได้ว่าคดีนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตั้งประเด็นวินิจฉัยไว้5ประเด็นแต่กลับพิจารณาเพียงประเด็นแรกประเด็นเดียวหากรู้ว่าการยื่นฟ้องไม่ชอบด้วยกฎหมายเหตุใดจึงไม่ได้วินิจฉัยก่อนหน้านี้ ทั้งนี้อยากให้ประชาชนศึกษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาวางตัวเป็นกลางเพื่อให้เกิดความสันติ และระยะยาวถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ควรจะแก้ในบทบัญญัติที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้มีความชอบธรรมด้วย